สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำโรลเลอร์ครับ ราคาประหยัดนะครับ อันนี้ก็สั่งมาช่องทางออนไลน์ครับ มันคู่ละไม่กี่บาทนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ดีนะครับ นี่ครับ ประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลื่นๆครับ อันนี้มันไม่ได้มีมานะครับ อันนี้มาหาซื้อเอาต่างหากครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงที่ใส่แฮนด์รถนะครับ <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ มันคู่ละประมาณไม่กี่สิบบาทหรอกครับ มันก็มาลองตรงนี้ในสวยเลยครับ มันจะพอดีเลยนะครับ บางคนซื้อมาแล้วเขาบอกว่ามันเอามาใส่แล้วมันแน่นหมุนไม่ได้ครับ มันต้องเอามาดัดแปลงมาแต่งหน่อยนะครับ ถึงจะลื่นแบบนี้ครับ มันก็มีวิธีขั้นตอนการประกอบอยู่ครับ ประกอบยังไงให้มันใช้ดี ลื่นไม่ขยับครับ อืม สวยๆครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ท่านอื่นอาจจะใช้ดัดแปลงแตกต่างกันนะครับ แต่ผมใช้ อันนี้มันเป็นกล่องไม่ชัดครับ อันนี้มันจะเป็นรูในแปดมิลนะครับ ผมก็จะหาน็อตตัวนี้ครับ แปดมิลเหมือนกันนะครับ มันจะได้พอดีครับ เอาไหนแล้ว นี่ครับ จะเป็นแปดมิลพอดีครับ มันจะได้แน่นๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสอนวิธีประกอบครับ ไม่ใช่สอนครับ แนะนำครับผม มันก็จะมีโรลเลอร์ครับ หนึ่งอัน หนึ่งคู่เนาะ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อย โรลเลอร์ แล้วก็ฝาตัวนี้ครับ ที่ใส่กับแฮนด์รถนะครับ มันซื้อมาจะเป็นเป็นคู่มาแบบนี้นะครับ ไม่กี่สิบบาทครับ ในออนไลน์มีเยอะครับ แล้วก็น็อตตัวเมีย ตัวนี้สองตัวนะครับ แล้วก็แหวน แหวนสี่ตัวครับ น็อตตัวผู้หนึ่งตัวครับ ทุกอย่างผมจะใช้เป็น เอ็ม แปด หมดเลยนะครับ เพราะว่ารู รูตัวนี้มัน เอ็ม แปด ครับ จะได้ฟิตๆหน่อย ไม่ขยับด้วยครับ รู รูแหวนก็ เอ็ม แปด หมดเลยนะครับ เอ็ม แปด อันดับแรกครับ ก็ส่วนตัวนี้เข้ากับตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่แหวน ใส่แหวนเข้าไปสองตัวนะครับ ทำไมเราใส่แหวนครับ ถ้าเราไม่ใส่ครับ เวลาเข้าไปแล้วมันจะไปติดตรงโรลเลอร์เลยครับ มันจะเวลาประกอบเข้าไปมันจะหมุนโรลเลอร์จะหมุนไม่ได้ครับ ต้องใส่แหวนสองตัวรองขึ้นมาครับ ผมใส่สองตัวครับ มันจะพอดีเลยครับ ช่องว่างก็ไม่เยอะครับ ดูสวยครับ ช่องว่างนิดเดียว อ่ะ เสร็จแล้วฝั่งนี้ทำยังไงครับ แล้วก็ ใส่น็อตตัวเมียเข้าไปหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ขันไปด้านในให้สุดเลยนะครับ ขันไปให้สุดเลยครับ อืม แล้วก็แหวนอีกหนึ่งตัวครับ รองนี่ตรงที่จะไปประกบปีกนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำไปใส่ปีกครับ เราลองแหวนแบบนี้นะครับหนึ่งตัว นี่ แล้วก็เอามาใส่ปีกครับ ปั๊บ อืม แล้วก็ด้านล่างก็ลองแหวนหนึ่งตัวครับ แล้วก็น็อตตัวนี้หนึ่งตัว ขันให้แน่นได้เลยครับ อืม ขันให้แน่นเลย เอาไขควงมาจับตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์สิบสองบ้างครับ จับขันให้แน่นได้เลยครับ ก็จะเสร็จครับ จะได้โรลเลอร์สวยๆแบบนี้ลื่นๆเลยครับ ลื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นได้เลยนะครับผม โรลเลอร์ประหยัดครับ ราคาประหยัดสวยงาม อืม แจ๋วครับ เรียบร้อย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จก็จะได้แบบนี้ครับ อันนี้ขันแน่นแล้วครับ ร้อยครับ นี่สวยๆเลยครับผม นี่ เรียบร้อยพร้อมใช้งาน เดี๋ยวไปลองใส่ยางแล้วยิงดูครับ ครับ ประกอบเรียบร้อยครับ โรลเลอร์ลื่นๆครับ เดี๋ยวลองยิงฝาขวดดูนะครับ จะแม่นไหมครับ ลองเทสดูครับ ครับครับ เรียบร้อยนะครับ เข้ากลางลำ เรียบร้อยครับผม